สวัสดีค่ะหลังจากที่ดูวิดีโอแต่งหน้าทำผมดูแลผิวพรรณกันไปมากมายแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เคยมาพูดกันถึงอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดและบอกเลยว่าแทบจะออกไปซื้อชิ้นใหม่กันทุกๆ2อาทิตย์3อาทิตย์กันทีเดียวนะคะสิ่งนั้นคือเจ้านี่ค่ะคือสำลีนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสำลียี่ห้อนี้นะคะที่ชื่อว่า VCare นะคะเป็น Beauty and Makeup Cotton Pad นะคะเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์เพื่อผิวสวยสะอาดใสไม่ต้องพึ่งแอปกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้มาดูกันก่อนนะคะหน้าตาที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะจะบอกให้ดูว่ามีแพคเกจจิ้งที่ตอนแรกเห็นก็สะดวกดีนะเพราะเคยซื้อยี่ห้ออื่นมานะคะปรากฏว่ากล่องมันออกจะใหญ่ไปนิดนึงคือเหมือนกับทำค่อนข้างเทอะทะนะคะอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเล็กสะดวกพกง่ายนะคะ1กล่องเนี่ยมีทั้งหมด80แผ่นพิมพ์ไปเช็คราคามาละมีขายที่ Tesco Lotus นะคะราคา60 บาทบางคนบอกใช่ราคามันจะสูงกว่าสำลีทั่วไปนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือเขาทำมาเพื่อ ใช้สำหรับเกี่ยวกับ beauty และ makeup โดยเฉพาะนะคะซึ่งก็เหมาะกับ ดิฉันนี่เองนะคะเพราะว่าใช้สำลีเยอะมากนะคะในแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละวันในการแต่งหน้าเนี่ยนะคะมาดูรายละเอียดกันนะคะเขาบอกว่าเป็นสำลีเพื่อการดูแลผิวและการแต่งหน้าจากที่แจ้งเมื่อกี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะควรจะเก็บไว้ในที่สะอาดแล้วก็แห้งนะคะแล้วก็ใช้ภายนอกเท่านั้นแน่นอนนะคะใช้ภายนอกเท่านั้นสำหรับรายละเอียดที่เขาให้นะคะเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์พอพิมอ่านแล้วพิมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจเนอะเพราะว่าบ่อยครั้งที่เราไปหาซื้อสำลีที่แบบว่ายี่ห้อที่ราคาสูงเกินจริงจากที่พิมเองก็เคยซื้อมาแล้วนะคะคือแบบพอซื้อเสร็จเวลาใช้แต่ละแผ่นที่มันรู้สึกเหมือนกับเราต้องกระเบียดกระเสียนเกินไปแต่อันนี้เนี่ยอยู่ในช่วงราคาที่ซื้อได้แล้วก็ใช้ได้แบบสบายใจนะคะไม่ต้องแบบโอ้โหแผ่นหนึ่งนี่แบบพลิกกันแล้วทุกด้านเลยประมาณนี้นะคะเขาบอกว่า VCare เนี่ยนะคะมีความพิเศษตรงที่เป็นสำลีแผ่นนะคะที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อการดูแลผิวโดยเฉพาะนะคะผลิตจากฝ้าย 100% แล้วก็ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากคือเขาเรียกว่า Hydro Knitting นะคะเป็นกระบวนการถักทอด้วยน้ำทำให้เนื้อสำลีเนี่ยมีเส้นใยหนาแน่นนะคะแล้วก็มีสัมผัสที่นุ่มละเอียดโดยที่ใช้แล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกระคายผิวนะคะแม้ผิวที่บอบบางแล้วก็รอบดวงตาซึ่งนี้พิม confirm เพราะพิมเนี่ยทดลองมาแล้วนะคะเช็ดเครื่องสำอางรอบดวงตาเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะโอบอุ้มน้ำได้ดีนะคะไม่ทิ้งขุยบนใบหน้าอันนี้สุดยอดเลยเพราะหลายๆยี่ห้อคุณเคยแล้วใช่ไหมซื้อมาราคาถูกหน่อยแต่ว่าเวลาที่เช็ดเครื่องสำอางเนี่ยโหเป็นขุยติดเลยเต็มเลยนะคะโดยเฉพาะยิ่งเวลาที่คุณล้างมาสคาร่านะคะแล้วก็เพื่อความ ยังใช้เพื่อการบำรุงผิวด้วยนะคะใช้รวมกันกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวมาเปิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูกันเลยนะคะว่าหน้าตาข้างในเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็จะเป็น นี่เป็นแบบนี้ เป็นเหมือนกล่องขนมญี่ปุ่นนะเปิด สามารถดึงเปิดฉีกเปิดได้แบบนี้นะคะ ออกแบบนะคะจากนั้นก็เปิดตรงนี้ปึ๊บขึ้นมา ซึ่งตอนแรกก่อนที่จะเปิดเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเป็นพลาสติกใสนะคะเป็นรูให้เห็นได้ว่าตัวสำลีเนี่ยนะคะเป็นสีขาวสะอาดใสอยู่ด้านในนะคะเปิดขึ้นมาปุ๊บก็คือจะเรียงเป็น4แถวด้วยกันนะคะ4ตั้ง ซึ่งพอพิมพ์อ่านปุ๊บโอเค80แผ่นก็เข้าใจว่าตั้งหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดตั้งละ20แผ่นนะคะรวมทั้งหมด80แผ่นนะคะให้ดูหน้าตาของสำลีนิดนึงจะเป็นสำลีแบบที่ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะโดยที่ไม่ได้รีดขอบซึ่งเดี๋ยวนี้พิมเองก็ไม่เคยใช้สำลีรีดขอบมานานแล้วนะเพราะพิมรู้สึกว่าสำลีที่รีดขอบเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาที่เช็ดตรงรอบดวงตาเนี่ยนะคะบางครั้งตรงที่มันรีดเอาไว้เนี่ยมันมีความคมนิดนึงนะคะมันทำให้จิ้มตาบ้างอะไรบ้างพิมเองเคยโดนนะ <laughs> คุณไม่แน่ใจว่าคุณเคยโดนหรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญคือพื้นผิวตรงด้านหน้าเนี่ยนะคะพิมใช้วิธีแบบนี้นะจับอย่างนี้แล้วก็ถู ตึ๊ดๆๆนะคะทดสอบนะคะปรากฏว่าไม่มีเป็นขุยขึ้นมานะพิมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work มากๆเลยนะคะเพราะเวลาที่เราเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยเราต้องการสำลีที่มีเนื้อที่เขาเรียกว่าอะไรอะ firm พอที่จะเช็ดเครื่องสำอางแต่ก็นุ่มนวลพอนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆรวมไปถึงนะพิมเองพอมันนึกถึงบอกเขาบอกว่ามันไม่เป็นขุยนึกถึงเวลาที่ทำแผลเราปกติเราใช้สำลีธรรมดาอะไรอย่างนี้ในการเช็ดแผลใช่ไหมคะบางครั้งเวลาเราเช็ดผ่านหน้าแผลปุ๊บเนี่ยมีขุยสำลีอะติดอยู่บนแผลด้วยนะคะแต่อันนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์เช่นกันนะคะแต่อะไรก็ตามนะคะเราจะมาพูดถึงสำลีโดยนั่งพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะคะพิมเชื่อว่าหลายๆคนเองนะคะก็มีวิธีการใช้สำลีมากมายนะคะตัวพิมเองเนี่ยก็ใช้สำลีในชีวิตประจำวันเรียกว่าเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบแล้วเหมือนกระดาษทิชชู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในแต่ละวันเนี่ยพิมใช้สำลีในขั้นตอนกระบวนการ beauty ทั้งหลายของพิมอะไรยังไงบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะ
เอาละค่ะถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบสำลีของ VCare กันแล้วเลยนะคะตอนนี้เนี่ยก็เห็นอยู่แล้วนะคะว่าเครื่องสำอางเต็มหน้าเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มลอง ใช้สำลีเนี่ยนะคะเช็ดเครื่องสำอางกันแต่ก่อนที่พิมจะเริ่มเนี่ยอยากจะให้สังเกตนึงว่านี่คือลักษณะของแผ่นสำลีนะคะมีความหนาพอสมควรนะคะแล้วก็เวลาที่พิมเช็ดในแต่ละจุดแล้วพิมนำมาโชว์ให้ดูเดี๋ยวอยากได้เห็นว่ามีความสามารถในการเก็บสิ่งสกปรกและเครื่องสำอางขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนและพื้นผิวของเขานะคะที่ไม่ขึ้นขลุ่ยนะคะเพราะว่าหลังที่คุณเคยใช้ยี่ห้ออื่นมาหรือตัวเองใช้ยี่ห้ออื่นมาคุณจะพบเป็นปัญหาเสมอเลยว่าหลังจากที่เช็ดแล้วเนี่ยเป็นขลุ่ยนะคะมันทำให้ขลุ่ยเหล่านั้นเนี่ยมันขูดกับผิวหน้าแล้วก็เช็ดต่อได้ไม่สะอาดนะคะแล้วบางทีทำให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะเพราะฉะนั้นสูตรแรกที่จะใช้นะคะจะลองใช้เป็นแบบน้ำดูก่อนนะคะ สำลีตัวนี้เนี่ยอย่างที่พิมพ์แจ้งเมื่อกี้คือมีความหนาพอสมควรเพราะฉะนั้นสามารถเก็บ product ต่างๆนะคะหรือว่าโลชั่นหรือครีมหรือ remover ที่คุณเทลงไปได้เป็นอย่างดีแต่ไม่หนาเกินไปเพราะพิมเคยใช้บางยี่ห้อหนามากกว่าจะเทลงไปจนชุ่มเรียกว่าเปลืองนะคะเปลืองผลิตภัณฑ์อื่นๆที่คุณใช้ร่วมกับเขานะคะ นะคะ ขึ้นเป็นอย่างดี ไม่มีขลุยเลยนะคะ อันนี้ถือว่าอันแรกผ่านไปก่อนนะคะผ่านไปก่อนพักไว้จากนั้นเนี่ยพิมจะลองใช้แบบที่เป็น Eye Lip Remover ที่เป็น2เฟสแบบนี้บ้างนะคะเพื่อจะเช็ดตรงช่วงดวงตาเพราะวันนี้เราก็แต่งกันมาเต็มเหมือนกันนะคะคือวันนี้เนี่ยใส่ทั้ง Eyeliner นะคะแล้วก็ที่เป็น Eyeliner Glitter ซ้ำอีกชั้นหนึ่งนะคะมีมาสคาร่าแบบกันน้ำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมาลองดูนะคะคนที่ใช้มาสคาร่าเยอะๆเนี่ยบางท่านอาจจะประสบปัญหานะคะอันนี้คือหนึ่งปัญหาคือว่าหลังจากที่ใช้สำลีลงไปเช็ดดวงตาปุ๊บแล้วเนี่ย สำลีเนี่ยนะคะมันไปเกี่ยวกับเจ้าตัวมาสคาร่าที่ปัดลงบนขนตาทำแล้วเนี่ยเจ้าเส้นของสำลีนะคะติดอยู่บนขนตาเป็นเส้นๆเลยแล้วบางทีเนี่ยเข้าตาแล้วก็แสบแล้วก็ระคายเคืองตามากๆนะคะเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ลองมาแล้วไม่เกี่ยวนะมันว่าไม่เกี่ยวเจ้ามาสคาร่านะคะใช้ได้ทีเดียวปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดพิมพ์ล้างหน้าเองตามธรรมดาเนี่ยนะคะพิมพ์ก็จะแปะสำลี2แผ่นพร้อมๆกันเลยนะคะแต่นี้เนี่ยพิมพ์ก็เพื่อเป็นการโชว์ให้ดูนะก็จะแปะแค่ข้างเดียวก่อนนะคะ แนะนำว่าการที่คุณเลือกสำลีที่ดีแล้วเนี่ยก็ควรจะเลือก remover ที่ดีด้วยค่ะหรือว่า remover ที่เหมาะกันกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อย่างเช่นกำลังจะล้างเครื่องสำอางที่ดวงตาเป็นประเภทที่กันน้ำด้วยกันออยด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็คือควรที่จะใช้ให้ถูกโรคกันนะคะจะทำให้การล้างการเช็ดเครื่องสำอางนั้นน่ะมันง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็สบายผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้ง eye shadow eyeliner แล้วก็มาสคาร่านะคะหลุดออกมาโดยที่ ไม่มีขลุยนะคะไม่มีขลุยเลยแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เราเช็ดข้างบนไปแล้วนะคะเราต้องเช็ดข้างล่างด้วย สำหรับการเช็ดขอบตาด้านล่างเนี่ยนะคะใน1แผ่นเนี่ยคุณสามารถเช็ดแบบนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็พับนะคะพี่แนะนำว่าพับ2ทบให้มันมีมุมที่เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้เช็ดที่ขอบตาบนช่วยอีกครั้งหนึ่ง เพราะบางครั้งเนี่ยจะยังติดตามเนี่ยค่ะตามแนวขอบ ระหว่างเส้นขนตานะคะ เช็ดอย่างนั้นด้วยเห็นไหมออกมาตรึมเลยนะคะจากนั้นก็ใช้มุมนี้นะคะเช็ดต่อที่ขอบตาล่าง แบบนี้นะคะสามารถจะพลิกไปได้นะคะมันจะพับได้สักประมาณ2ครั้ง3ครั้งแล้วแต่ว่า คุณจัดมุมดีแค่ไหน สำหรับท่านที่ปัดมาสคาร่าเยอะมากๆนะคะพิมแนะนำอีกหนึ่งวิธีก็คือว่าแทนที่ใช้สำลีแค่แผ่นเดียวนะคะให้ใช้สำลี2แผ่น แล้วก็ใส่เมคอัพรีมูเวอร์ลงไป นะคะอย่างสมมุติกรณีนี้นะพิมทดลองให้ดูนะคะ คือทำแบบนี้ คือเอาแผ่นหนึ่งนะคะพับให้มันเป็นมุมแบบนี้นะคะแล้วก็มาวางที่ขอบตาล่าง แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งที่ใส่ makeup รีมูเวอร์แล้วเช่นกันนะคะหลับตามนี้แล้วก็ ลูดลง นะทำให้ พื้นผิวของเราที่อยู่ตรงใต้ตาเนี่ยนะคะไม่ขยับไปขยับมาเพราะว่าถูกสำลีเนี่ยนะคะเช็ดไปเช็ดมา ยิ่งเป็นการทำให้ถนอมผิวมากขึ้นไปอีกนะคะหรือว่าจะใช้วิธีวางแบบนี้แล้วก็หลับตาแล้วก็แปะทับแบบนี้เลยก็ได้นะคะคือว่าเป็น2เด้งทำให้ล้างเครื่องสำอางได้ง่ายมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เอาล่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเทสกันต่อเลยแล้วกันนะคะ อันที่สำคัญมากๆเลยที่เรียกว่าต้องใช้สำลีแน่นอนค่ะก็คือประเภทที่เป็น cleansing milk ทั้งหลายนะคะสำหรับการเช็ดเครื่องสำอางด้วย cleansing milk เนี่ยคุณจะต้องเอาสำลีไปชุบน้ำแล้วบิดให้หมาดซะก่อนปกติแล้วเนี่ยพิมใช้ทั้งหมด4แผ่นนะคะโดยตรงนี้ก็คือ4แผ่นของสำลีที่พิมชุบน้ำแล้วและบีบน้ำทิ้งไอการชุบและการบีบไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่ว่าสำหรับหลายๆยี่ห้อที่พิมใช้มาเนี่ยคือพอ มันแปะรวมกันเป็นปึกอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะแล้วบีบน้ำออกเนี่ยแทบจะดึงออกจากกันไม่ได้แล้วเวลาบางทีดึงออกจากกันปุ๊บเนี่ยนะคะ เจ้าพื้นผิวด้านนอกของแผ่นที่อยู่ติดกันเนี่ยมันดึงกันขึ้นมาทำให้เกิดเป็นขุยคือเรียกว่าเจ๊งตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้นะคะแต่สำหรับอันนี้เนี่ย เห็นไหมไม่มีเป็นขุยขึ้นมานะคะสามารถดึงออกจากกันได้อย่างง่ายดายแบบนี้นะคะเพราะนั้นพิมใช้ทั้งหมด4แผ่นสามารถที่จะกลับหน้ากลับหลังกลับด้านข้างนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูนี่เป็นการล้างด้วย cleansing milk นะคะสำหรับการใช้ cleansing milk ปริมาณก็ควรจะพอเหมาะบางท่านใช้น้อยมากนะคะอาจจะลืมไปว่าเราต้องการล้างเครื่องสำอางออกนะเราต้องใช้เยอะพอสมควรนะคะแล้วก็นวดลงบนใบหน้า แล้วก็ไม่ต้องนวดจนซึมลงไปนะคะอันนี้ไม่ใช่ครีมบำรุงมันเป็น มิลค์ที่ช่วยดึงสิ่งสกปรกและเครื่องสำอางออกจากผิวของเรานะคะ หมุนวนนะคะเบาๆลอยๆบนผิวเพราะนั้น มันก็จะไม่เป็นการดึงรั้งผิวนะคะถ้าเกิดว่าคุณใช้น้อยเกินไปเนี่ยมันจะเหมือนกับเราไปดึงผิวไปด้วยนะคะแต่ตัวนี้มันทำให้ลื่นมากพอทำให้ไม่มีการดึงรั้งผิวนะคะ บนดวงตาด้วยก็ได้นะนิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ จากนั้น เช็ดมือนิดนึงค่ะ ใช้สำลีที่ ชุบน้ำแล้วบิดหมาดแล้วเมื่อสักครู่นะคะ2แผ่นเช็ดพร้อมๆกันนะคะ ไปทางซ้ายและขวา เช็ดรอบแรกเหมือนแค่เช็ดเอาเจ้าตัวมิลค์ออกไปก่อนนะคะแล้วก็กลับอย่างนี้เห็นไหมด้านบนใช้แล้วคุณใช้ด้านล่างต่อ อย่างนี้นะคะเช็ดต่อ แต่ก่อนนี้พิมก็ไม่เชื่อว่าการเช็ด โดยใช้สำลีชุบน้ำเนี่ยนะคะ สัก 4-5 รอบพิมก็รู้สึกว่ามันจะสะอาดหรือแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพิมได้ทำการทดสอบมาแล้วนะคะเคยทำในวิดีโออื่นให้ดูมาแล้วก็คือว่ามันสะอาดจริง หลังจากที่เช็ดเสร็จเนี่ยเอาโทนเนอร์ลงเลยนะคะปาดปุ๊บสะอาดดั่งใจ แต่นี้เมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ eye remover นะคะอันนี้แค่ใช้ oil แค่ใช้ตัวมิว อีกชุดหนึ่งนะคะ เช็ดเบาๆ ปกติแล้วของพิมพ์ตรงปีกจมูกตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเจอสำลีที่แบบว่าไม่ดีนะ มันจะขูดตรงนี้มากเลยเพราะว่าอายุเริ่มมากผิวมันจะเริ่มแห้งตรงนี้ค่ะช่วงนี้จะเซนซิทีฟเป็นพิเศษนะคะแต่สำหรับเจ้าสำลีของ VCare เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้มากๆไม่มีอาการระคายเคืองเลย สุดยอดนะคะ ข้างแรกเห็นไหมเกือบสะอาดหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้ดู เมื่อสักครู่นี้โยนทิ้งเฉยๆเลยนะคะ <laughs> หยิบกลับขึ้นมาให้ดูเลยละกันแฟร์ๆนี่ ไม่มีนะคะ ไม่มีขลุยเลย นี่คือการทดสอบ สดๆเลยนะคะว่ามัน work จริงๆนะคะสำหรับการเช็ดเครื่องสำอางแล้วคุณยังสามารถที่จะใช้เจ้าสำลีตัวนี้นะคะใส่เจ้า Eye Lip Makeup Remover ใช้สำลี2แผ่นประกบกันแล้วก็เอาขนตาปลอมวางตรงกลางนะคะแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งประกบข้างบนแบบนี้สามารถใช้ในการทำความสะอาดขนตาปลอมของคุณด้วยนะคะทำให้พวกมาสคาร่าต่างๆที่คุณปักทับลงไปนั่นนะหลุดออกได้อย่างง่ายได้นะคะเอาละค่ะถึงเวลาที่จะต้องไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วออกมาบำรุงผิวต่อแล้วค่ะ หลังจากที่ล้างหน้าสะอาดแล้วนะคะหลายๆท่านเนี่ยชอบที่จะใช้โลชั่นหรือโทนเนอร์นะคะในการเช็ดหน้าค่ะเพราะฉะนั้นเรามาลองกันค่ะ อย่างแรกพิมจะลองเป็นประเภทโทนเนอร์ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นคนรู้สึกว่าเวลาที่ล้างหน้าแล้วยังต้องการอยากจะใช้โทนเนอร์เนี่ยมาเช็ดผิวนะคะเพื่อเช็คว่าเอ๊ะเราล้างหน้าไปแล้วเนี่ยมันสะอาดแล้วหรือยังนะคะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าตัวโทนเนอร์นี่เองนะคะก็จะใช้เช็ด ช่วงแก้ม เช็ดได้ลื่นมากเลย เนื้อสำลีมันแบบว่า นุ่มมากๆนะคะมีลักษณะแต่แบบนี้ เห็นไหม สำลีไม่มีขุยขึ้นมาเลย อีกอันหนึ่งนะคะคราวนี้เรามาลองแบบที่เป็นเนื้อโลชั่นกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีความใสค่อนข้างมากบางคนเวลาใช้โลชั่นเนี่ยก็ชอบที่จะเทลงบนมือเลยนะคะแล้วก็ตบๆลงบนใบหน้าแต่บางท่านก็อาจจะสะดวกใจที่จะ ใช้บนสำลีนะคะ ก็สามารถที่จะใช้นี่ค่ะเช็ดลงบนผิวหน้า เช่นกันนะคะจากนั้นก็ยังคงมีอีกหนึ่งประเภทนะคะก็คือประเภทที่เป็นออกแนว โลชั่นที่หนาหนักเข้าอีกออกแนว emulsion นะคะก็สามารถใช้เช็ด emulsion ได้เช่นกันนะคะ นี้ สังเกตว่าจะเป็นเนื้อน้ำนมนิดนึงนะคะเนื้อมีความเป็นน้ำนม แต่ก็ซึมลงไปในสำลีได้ สำลีบางยี่ห้อเนี่ยจะซึมค่อนข้างยากนะคะแทบจะแบบเหมือนกับไม่ยอมอ่ะ คือเทลงไปแล้วก็เกาะอยู่ข้างบนนะคะ เนื่องจากว่าสามารถที่จะเก็บผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าเจ้าโลชั่นต่างๆลงไปในสำลีได้ดีแล้วก็เวลาที่เราใช้เช็ดลงไปนี้นะคะเขาปล่อยกลับออกมาได้ดีเช่นกันนะคะเพราะนั้นทำให้พิมสามารถที่จะเทครั้งเดียวสำลีแผ่นเดียวเสร็จนะคะไม่ต้องมาแบบว่า2รอบ3รอบนะคะนอกจากนั้นนะคะสำหรับการใช้ สำลีเพื่อดูแลผิวหลังจากล้างหน้าแล้วเนี่ยนะคะยังรวมไปถึงการนำสำลีเนี่ยไปชุบน้ำบิดหมาดนะคะแล้วก็มาใส่กับตัวเซรั่มที่คุณชื่นชอบได้นะคะอย่างกรณีนี้เนี่ยพิมใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือพอหลังจากที่บิดหมาดแล้วเนี่ยจะไปแช่เย็นก่อนด้วยก็ได้เช่นกันนะคะพิมใช้วิธีนี้ค่ะกดลงไป ในปริมาณ ที่รู้สึกว่า ต้องการบำรุงผิวนะคะแล้วก็ประกบกันไว้ก่อน ให้เขาเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถจะประคบลงบนใบหน้าเสมือนคุณใช้มาสก์อย่างนั้นเลยค่ะ ประคบลงบนใบหน้าอาจจะแบบทำเพิ่มอีกสักหนึ่งแผ่นหรือว่า ลอกครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มาประกบตรงหน้าผากอีกแผ่นหนึ่งอะไรแบบนี้ นะคะก็จะเสมือนกับคุณได้มาสก์หน้าไปในตัวด้วยนะคะเพราะว่ามันจะรู้สึกเย็นสบายแล้วก็เจ้าเนื้อเซรั่มที่ใส่ลงไปในสำลีเปียกอันเนี้ยมันก็จะค่อยๆซึมนะคะแล้วก็ดูแลผิวของเราไปในตัวด้วยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็ผ่านไปนะคะกับการให้ข้อมูลแล้วก็ทดลองใช้เจ้าสำลี VCare ตัวนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาสำลีที่คุณภาพดีทำมาเพื่อ beauty โดยเฉพาะนะคะคือช่วยถนอมผิวของเราในการทำความสะอาดแล้วก็บำรุงผิวหน้านะคะก็ลองหาดูด้วยกันเพราะว่าราคาอยู่ใน range ที่รับได้มากๆ60 บาท80 แผ่นนะคะแล้วก็หาซื้อง่ายมีใน Lotus ทุกสาขานะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ